ก่อนอื่นเลยครับ ตอนนี้ช่องเราเดินทางมาใกล้ 7,000 Subscribe แล้วต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเป็นอย่างมากที่ติดตามชมกัน หวังว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนต่อไปและทำให้ช่องเราครบ 10,000 sub เร็วๆนี้นะครับ ความผิดพลาดทางการเดินอากาศนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอ ไม่เว้นแม้แต่องค์กรระดับโลกอย่าง NASA ก็ยังต้องพบเจอกับความผิดพลาดมากมายหลายเหตุการณ์ ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานั่งเกาะขอบเบาะย้อนเวลาไปกับเรื่องราวทางด้านกระสวยอวกาศกันบ้าง นอกเหนือจากเรื่องเครื่องบินที่เรานำมาฝากกัน โดยในวันนี้เราจะมาย้อนดูเรื่องราวของกระสวยอวกาศโคลัมเบีย ที่กำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก รายละเอียดของเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ และเช่นเคยก่อนจะไปฟังคลิปของช่องเราฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราเดินทางมาถึง EP ที่ 13 แล้ว หากเพื่อนอยากให้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ต่อๆไป ก็ฝากช่วยกัน Like ช่วยกัน sub ช่วยกันโปรโมทด้วยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราจะพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับกระสวยอวกาศลำนี้กันก่อน ยานโคลัมเบีย ซึ่งยานโคลัมเบียนี้ตั้งชื่อตามเรือใบ Hornet Columbia ที่เป็นเรือใบที่อยู่ในเมืองบอสตัน โดยกัปตันเรือโรเบิร์ตเกรย์ชาวอเมริกันได้ทำการเดินทางสำรวจชายฝั่งแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ใช้เรือใบเดินทางสำรวจโลก โดยยานโคลัมเบียนี้เป็นกระสวยอวกาศลำแรกขององค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือนาซาที่ได้เดินทางสู่อวกาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1981 โดยยานโคลัมเบียนับเป็นยานอวกาศรุ่นบุกเบิกที่เรียกว่ากระสวยอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ เป็นการยุติยุคการใช้จรวดส่งนักบินขึ้นไปยังอวกาศที่ดำเนินมานานถึง 20 ปี ซึ่งยานรุ่นเดียวกันนี้หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเพียงแค่ 3 ลำก็คือ Discovery Atlantis และ Endeavour กระสวยอวกาศโคลัมเบียมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่ายาน OV-102 ถูกสร้างขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคมปี 1975 ถึง 20 กุมภาพันธ์ปี 1981 ณ โรงงาน Rockwell International Palmdale รัฐแคลิฟอร์เนีย มีน้ำหนักรวมเชื้อเพลิงทั้งสิ้น 178,000 ปอนด์ หรือประมาณ 8,740 กิโลกรัม ซึ่งหลังจากสร้างแล้วนั้น ยานโคลัมเบียได้รับการปรับปรุงมากกว่า 100 ครั้ง และทะยานขึ้นสู่อวกาศครั้งแรก เมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 1981 ในภารกิจแรกเที่ยวบิน STS-1 เมื่อวันที่ 12 เมษายน ถึง 14 เมษายน โดยเที่ยวบินแรกนี้ ยานโคลัมเบียได้ส่อแววพบอุปสรรคมากมายของการขนส่ง เนื่องจากน้ำหนักตัวยานมีมากเกินไป และยังขาดอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใช้สร้างสถานีอวกาศในขณะนั้น ต่อมาในปีคศ 1991 ยานโคลัมเบียได้รับการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนครั้งแรกกว่า 50 ชิ้นที่โรงงานในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งสร้างยานลำนี้ขึ้น และก็ได้มีการปรับปรุงยานโคลัมเบียขนาดใหญ่เรื่อยมา เพื่อให้เหมือนใหม่อีก 2 ครั้ง ซึ่งมีชื่อเรียกทางเทคนิคว่าการปรับปรุงแบบ OMDP หรือ Orbiter Maintenance Down Period โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1994 และครั้งที่ 2 ในปี 1999 ซึ่งมีการรื้อระบบอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆออก และใส่ระบบใหม่เข้าไปแทน ทำให้ลูกเรือสามารถติดต่อกับยานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษายานในระยะยาว จากนั้นในปีคศ 1983 ยานโคลัมเบียได้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจ STS-9 โดยในตอนนั้นมีนักท่องอวกาศทั้งสิ้น 6 คน หนึ่งในนั้นเป็นนักท่องอวกาศต่างชาติบนกระสวยอวกาศก็คืออูฟเมอร์โบสและเมื่อมีการนำยาน Discovery มาแทน รวมถึงยาน Atlantis เข้ามาร่วมภารกิจทำให้ยานโคลัมเบียนั้นไม่ได้ถูกใช้งานเป็นระยะเวลาถึง 3 ปีด้วยกัน นอกจากนี้กระสวยอวกาศโคลัมเบียยังไม่ได้ถูกเลือกใช้ในงานเทียบท่าสถานีอวกาศในโครงการกระสวยอวกาศเมียและโครงการสถานีอวกาศนานาชาติ เช่นเดียวกับยาน Challenger ซึ่งประสบอุบัติเหตุไปก่อนหน้านั้น ขณะที่กระสวยอวกาศลำอื่นอย่าง Discovery Atlantis และ Endeavour นั้นเคยใช้ติดต่อกับสถานีอวกาศทั้งหมด ยานโคลัมเบียได้กลับมามีบทบาทสู่อวกาศอีกครั้งในวันที่ 12 มกราคม ปี 1986 ซึ่งถูกปล่อยในเที่ยวบิน STS-61-C โดยในภารกิจนี้มีดร.แฟรงคลิน ชางดีแอส และบิล เนลสัน สมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกา ทดลองเดินทางไปยังอวกาศด้วย ต่อมาภารกิจนี้ถูกส่งต่อให้กับกระสวยอวกาศ Challenger ในเที่ยวบินต่อไปแทน ในวันที่ 28 มกราคม ปี 1986 10 วันหลังจากเที่ยวบินของยานโคลัมเบียลำก่อนหน้านี้ แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ภารกิจของยาน Challenger นั้นเกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง หลังจากเกิดระเบิดเมื่อปล่อยจากพื้นโลกได้ไม่นานทำให้กระทบกับองค์การนาซาอย่างใหญ่หลวง ภารกิจทางด้านอวกาศต่างๆ ต้องหยุดชะงักไปเป็นเวลานาน และทำให้กระสวยอวกาศโคลัมเบียไม่ได้ขึ้นบินอีกเลยนับตั้งแต่ปีคศ 1989 แต่หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2003 กระสวยอวกาศโคลัมเบียก็ถูกนำกลับมาใช้งานอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นเที่ยวบินที่ STS-107 ในภารกิจใหญ่หลวง เพื่อทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น 80 รายการ ใช้เวลายาวนานทั้งสิ้น 16 วัน โดยนักวิทยาศาสตร์เรียกปฏิบัติการนี้ว่าปฏิบัติการมาราธอน การทดลองทางวิทยาศาสตร์นี้ทำในโมดูลที่เรียกว่า Space Hub Research Double Module หรือ RDM ที่นำขึ้นไปโดยนักบินอวกาศ และพวกเขา ต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงโดยแบ่งทีมเป็น 2 กะ ทีมแรกคือทีม The Red Ship ประกอบไปด้วย Husband ชวาล่า คลาร์ก และรามอน ส่วนทีมที่ 2 คือทีม The Blue Ship ประกอบไปด้วย แมคคูน บราวน์ และแอนเดอร์สัน โดยภารกิจนี้มีนักบินอวกาศจำนวนทั้งสิ้น 7 คนขึ้นไปกับยานโคลัมเบีย ประกอบไปด้วย คนที่ 1 ผู้บังคับการริก ฮัสแบน นักบินอวกาศสัญชาติอเมริกัน เขาเกิดและเติบโตเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2500 และจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมจากโรงเรียนมัธยมในมาลาลิโอ ซึ่งหลังจากเขาเรียนจบได้รับมอบหมายให้เป็นฝูงบินที่ฐานทัพอากาศมูดี้ในวาลโดสตาร์จอร์เจีย และในเวลาต่อมาเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นนักบินอวกาศโดยนาซาในเดือนธันวาคมปี 2537 คนที่ 2 คือนักบินนำร่องวิลเลียมแมคดูน นักบินอวกาศสัญชาติอเมริกันคนนี้เกิดเมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2504 เขาได้รับเลือกเป็นนักบินอวกาศของนาซาในเดือนเมษายน ปี 2539 หลังจากนั้นเขาได้สำเร็จการฝึกอบรมและประเมินผลการบินเป็นเวลา 2 ปี และมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับการบินในอวกาศ ซึ่งในช่วงแรกเขาได้รับมอบหมายให้ทำงานในสาขาสนับสนุนคอมพิวเตอร์ และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยด้านเทคนิคของผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการลูกเรือ ก่อนจะเดินทางกับกระสวยอวกาศในลำนี้ คนที่ 3 คือผู้เชี่ยวชาญภารกิจเดวิดบราวน์เกิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปี 2499 โดยบราวน์ได้รับคัดเลือกจากนาซาให้เป็นนักบินอวกาศในเดือนเมษายน ปี 2539 หลังจากนั้นก็ได้เข้าฝึกและประเมินผลเป็นเวลาอีก 2 ปี และมีคุณสมบัติเหมาะสมในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านภารกิจ โดยในช่วงแรกเขาได้รับมอบหมายให้สนับสนุนการพัฒนาน้ำหนักบรรทุกสำหรับสถานีอวกาศนานาชาติ ตามโดยภารกิจสนับสนุนนักบินอวกาศ การตั้งค่าห้องนักบินของยานอวกาศ สายรัดของลูกเรือ และภารกิจการกู้คืนการลงจอด คนที่ 4 คือผู้เชี่ยวชาญภารกิจคาลปานา ชวาลา เขาเกิดที่ประเทศอินเดียในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2504 ต่อมาได้รับเลือกโดยนาซาในเดือนธันวาคมปี 1994 และรายงานต่อ Johnson Space Center ในเดือนมีนาคมปี 1995 ในฐานะผู้สมัครการบินของนักบินอวกาศในกลุ่มการฝึกที่ 15 หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรมและประเมินผลเป็นเวลา 1 ปี เธอรับมอบหมายให้เป็นตัวแทนลูกเรือ เพื่อทำงานด้านวิจัยเทคนิคให้กับสำนักงานนักบินอวกาศสาขาหุ่นยนต์และคอมพิวเตอร์ งานที่รับมอบหมายของเธอนั้นรวมถึงการพัฒนาหุ่นยนต์ การแสดงการรับรู้สถานการณ์ และการทดสอบซอฟต์แวร์ควบคุมกระสวยอวกาศในห้องปฏิบัติการ และในเดือนมกราคม ปี พ.ศ. 2541 เธอได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนลูกเรือสำหรับการขับรถรับส่งอุปกรณ์ ประจำการบินสถานี และต่อมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกลูกเรือ และความสามารถในการอยู่อาศัยของสำนักงานงานบินสถานีอวกาศ คนที่ 5 ผู้เชี่ยวชาญภารกิจลอเรล คลาร์ก เธอเกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2504 เป็นนักบินอวกาศของนาซาศัลยแพทย์กัปตันกองทัพเรือสหรัฐและผู้เชี่ยวชาญด้านภารกิจกระสวยอวกาศเขาได้รับเลือกโดยนาซาในเดือนเมษายนปี 2539 ซึ่งหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วคลาร์กได้รายงานไปยังศูนย์อวกาศจอห์นสันในฮิวสตันเท็กซัสในเดือนสิงหาคมปี 2539 หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกอบรมและประเมินผลเป็นเวลา 2 ปีเธอก็มีคุณสมบัติสำหรับการบินและรับมอบหมายให้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภารกิจตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 1997 จนถึงสิงหาคมปีค.ศ. 2000 เลยคนที่ 6 ผู้บังคับการสัมภาระไมค์แอนเดอร์สันเขาเกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมปี 2502 แอนเดอร์สันได้สำเร็จการศึกษาในสาขาวิทยาศาสตร์ศาสตร์บัณฑิตปริญญาสาขาฟิสิกส์และดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอชิงตันในซีแอตเทิลและในปี 1990 เขาได้รับรางวัลครูสอนวิทยาศาสตร์ดีเด่นปริญญาสาขาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเครตันในโอฮามาเมื่อแอนเดอร์สันสำเร็จการศึกษาแล้วเขาได้รับราชการเป็นร้อยตรีในกองทัพอากาศสหรัฐโดยรับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการน้ำหนักบรรทุกและรับผิดชอบการทดลองวิทยาศาสตร์ต่อมาเขาก็ได้รับการฝึกอบรมจากนาซาเป็นเวลา1ปีและมีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับมอบหมายงานลูกเรือในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านภารกิจและนักบินคนสุดท้ายเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านสัมภาระอีลานรามอนเขาเป็นนักบินเครื่องบินขับไล่ชาวอิสราเอลและต่อมาเขาได้เป็นชาวอิสราเอลคนแรกที่ได้เป็นนักบินอวกาศเขาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในปี 1972 และต่อมาในปี 1987 สำเร็จปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟและในปี 1997 รามอนได้รับเลือกเป็นอัตราพิเศษจากนาซาให้ฝึกฝนในฐานะผู้นำสำหรับภารกิจกระสวยอวกาศด้วยจากนั้นทีมงานภาคพื้นดินของนาซาได้ทำการจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อทำการปล่อยกระสวยอวกาศขึ้นจากพื้นโลกทุกอย่างดูเรียบร้อยดีและจากนั้นกระสวยอวกาศโคลัมเบียก็ทะยานออกจากพื้นโลกแต่หลังจากนั้นราวแค่ 80 วินาทีหลังจากทะยานขึ้นจากแหลมคานาเวอรัลฐานปล่อยจรวดชิ้นส่วนโฟมขนาดใหญ่ประมาณ 20 นิ้วก็ได้เกิดหลุดออกจากบริเวณถังเชื้อเพลิงด้านนอกและพุ่งมากระทบปลายปีกด้านซ้ายของกระสวยอวกาศสร้างความตกใจให้กับทีมงานและผู้เฝ้าสังเกตการณ์จากทั่วโลกแต่หลังจากนั้นไม่นานทีมงานวิศวกรของนาซาได้ทำการประเมินผลกระทบโดยทันทีเพราะมันอาจสร้างความเสียหายให้กับแผ่นฉนวนกันความร้อนหรือที่เรียกว่า thermal tie ที่อยู่ใต้ปีกให้หลุดออกไปแต่ผลสรุปก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงปัญหาเกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ แผ่นโฟมไปกระแทกฉนวนกันความร้อนออกไปเป็นหลุมเล็กๆทางนาซาประเมินความเสี่ยงด้วยโปรแกรมจำลองและประกาศว่าไม่เป็นอันตรายเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้กระสวยอวกาศทุกลำก็สามารถกลับสู่โลกได้ปกติมาถึงตรงนี้เราจะขอเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับถังเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนกระสวยอวกาศเพื่อนๆได้รับทราบกันก่อนครับเชื้อเพลิงหลักๆที่ใช้จะแบ่งเป็นเชื้อเพลิงแข็งกับเชื้อเพลิงเหลวโดยเชื้อเพลิงแข็งนั้นจะมาเป็นของแข็งอาจจะเป็นผงอัดแน่นหรือเป็นแท่งในส่วนผสมก็จะมีเชื้อเพลิงออกซิไดเซอร์ทำหน้าที่ให้ออกซิเจนและสารอื่นๆเช่นสารลดความไวไฟในการติดไฟสารที่ทำให้คงรูปสารเร่งปฏิกิริยาเคมีโดยเชื้อเพลิงแข็งมีข้อดีตรงที่ผลิตง่ายจัดการง่ายปลอดภัยกว่าเชื้อเพลิงเหลวให้แรงขับสูงต่อน้ำหนักจรวดทั้งหมดเพราะมีองค์ประกอบไม่ซับซ้อนส่วนข้อเสียของมันก็คือถ้าจุดติดแล้วต้องไหม้รวดเดียวจบควบคุมแรงขับยากส่วนเชื้อเพลิงเหลวนั้นมีตั้งแต่แอลกอฮอล์ใช้กับจรวด V2 ของเยอรมันโดยใช้ออกซิเจนเหลวเป็น oxidizer นำไฮโดรเจนมาผสมกับออกซิเจนเหลวเช่น stage ที่ 2 ของยาน Saturn V พวกนี้จะต้องมีถังทนแรงดันมีท่อมีปั๊มเทอร์โบแรงดันสูงมีหัวจ่ายเชื้อเพลิงที่ทนความร้อนสูงมีความซับซ้อนมากกว่าระบบเชื้อเพลิงแข็งมากแต่มีข้อดีก็ตรงที่ให้แรงขับที่สม่ำเสมอและควบคุมได้เอาละครับกลับมาเข้าเรื่องกันต่อหลังจากนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีสัญญาณใดๆที่แสดงให้เห็นถึงความผิดปกติของกระสวยอวกาศโคลัมเบียแต่อย่างใดภารกิจทางด้านอวกาศดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในวันที่ 20 มกราคม ปี 2002 ไมค์ โอไบรอันผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์ CNN ได้ทำการสัมภาษณ์ทีมนักบินอวกาศขณะที่กระสวยอวกาศโคลัมเบียบินอยู่ในระดับความสูง 150 ไมล์เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกโดยความเร็ว 17,300 ไมล์ต่อชั่วโมงนักบินอวกาศทุกคนมีความสุขดีและภารกิจทุกอย่างก็ลุล่วงทางด้านฮัสแบนผู้บังคับการของภารกิจนี้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีและการทดลองก็ประสบผลดีเยี่ยมคำพูดของฮัสแบนซึ่งผู้เคยเป็นนักบินกระสวยอวกาศในเที่ยวบิน STS-96 มาก่อนยืนยันว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาทางด้านเทคนิคส่วนรามอนนักบินอวกาศอิสราเอลก็ได้เล่าว่าตอนกระสวยอวกาศทะยานขึ้นสู่อวกาศนั้นมันน่าตื่นเต้นจริงๆเสียงมันดังมากและมันก็สั่นไปทั้งลำแต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีทุกอย่างก็ราบเรียบและดำเนินไปได้ด้วยดีจวบจนวันศุกร์ที่ 31 มกราคม ปี 2003 ก่อนหน้าการกลับสู่โลกของกระสวยอวกาศโคลัมเบียเพียงแค่1วันลีลอยเคนผู้อำนวยการการบินของกระสวยอวกาศโคลัมเบียนั้นดูจะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดเมื่อการตรวจเช็คระบบการนำกระสวยอวกาศกลับโลกแสดงผลว่าทุกอย่างเรียบร้อยและสภาพอากาศนั้นก็ปกติเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเช้าวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีค.ศ.
2003 กระสวยอวกาศโคลัมเบียก็เตรียมกลับเข้าสู่วงโคจรของโลก หลังจากแยกตัวจากภารกิจแล้ว กระสวยอวกาศเองก็เริ่มเข้าสู่วงโคจรของโลก แต่ระหว่างการลดระดับเข้าสู่บรรยากาศโลก อยู่เหนือรัฐเท็กซัสเวลาประมาณ 8 นาที 53 วินาที ก่อนกลับสู่พื้นโลก ศูนย์ควบคุมของนาซานั้นก็ได้ตรวจพบเซ็นเซอร์ที่ได้บันทึกอุณหภูมิของระบบไฮดรอลิกตัดวงจร ว่ามีอุณหภูมิความร้อนสูงกว่าปกติ ตามมาด้วยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่บริเวณปีกนั้นหยุดการทำงาน อีก 3 นาทีต่อมา อุณหภูมิบริเวณ landing gear ด้านซ้าย สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิบริเวณปีกซ้ายอีก 3 ตัว ก็หยุดการทำงาน ศูนย์ควบคุมจึงได้ติดต่อขึ้นไปยังกระสวยอวกาศว่า พวกเขาได้รับสัญญาณผิดปกติ แต่ได้รับคำตอบมาเพียงเสียงว่า Roger ตามด้วยเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่องจากนักบินอวกาศบนนั้น และหลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีกระสวยอวกาศโคลัมเบียก็ขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุม ขณะที่มันอยู่ที่ความสูง 203,000 ฟุต หลังจากขาดการติดต่อ ศูนย์ควบคุมได้รับสัญญาณอีกหลายอย่างที่บ่งบอกถึงเหตุฉุกเฉินของกระสวยอวกาศลำนี้ แต่ก็สายไปเสียแล้ว เวลา 9 โมงเช้าตามเวลาตะวันออกของประเทศสหรัฐอเมริกา ยานขนส่งอวกาศโคลัมเบียขององค์การนาซาต้องพบกับอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดอย่างไม่คาดคิดด้วยการระเบิดลุกเป็นไฟพวยพุ่งเหนือท้องฟ้าของสหรัฐขณะเดินทางกลับสู่พื้นโลก กระสวยอวกาศโคลัมเบียได้แตกออกเป็นชิ้นๆเป็นเสี่ยงๆเนื่องจากอากาศและความร้อนเข้าไปข้างในจากการกระแทกและรอยรั่ว เศษเสี้ยวจากการระเบิดของโคลัมเบียกระจัดกระจายไปทั่วน่านฟ้าบริเวณตะวันออกของเท็กซัสและตะวันตกของลุยเซียนา เศษโลหะปลิวตกไปตามที่จอดรถ ป่าเขา อ่างเก็บน้ำ สวนหลังบ้าน หลังคาบ้านเรือนประชาชน และแม้แต่ร้านหมอฟัน ก็ยังมีรายงานว่ามีเศษของยานโคลัมเบียกระเด็นไปโดน ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นใกล้เคียงกับการลุล่วงภารกิจเป็นอย่างมาก เพราะเพียงอีกแค่ 16 นาทีเท่านั้น ยานโคลัมเบียก็พร้อมจะแตะพื้นดิน และส่งนักบินทั้ง 7 กลับสู่ดวงดาวสีฟ้าอย่างปลอดภัย ณ แหลมคานาเวอรัลในฟลอริดา ทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้ นับว่าเป็นการสูญเสียนักบินอวกาศระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรก หลังจากการระเบิดของยานขนส่งอวกาศ Challenger เมื่อปี 2529 ความสูญเสียในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะคนบนพื้นโลกเท่านั้นที่แสดงความเสียใจ เพราะนักบินอวกาศประจำสถานีนานาชาติ นั่นก็คือเคนโบโวซอก ดอนเพทริก และนิโคไลบูดาริน ก็ได้แสดงความเสียใจ ที่เพื่อนร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ต้องสูญเสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด แต่พวกเขาก็ภูมิใจในปฏิบัติการครั้งนี้ ที่ได้ทำงานร่วมกันบนนั้น ส่วนบรรยากาศในศูนย์ควบคุมของนาซาก็มีแต่ความเงียบสงัดเศร้าสลด มีเพียงแต่เสียงออกคำสั่งของ Flight Director ที่ออกเสียงคำสั่งว่าล็อกประตูห้อง ซึ่งคำสั่งนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งธรรมดาธรรมดาแน่นอน แต่มันคือคำพูดที่แปลความหมายอีกอย่างได้ว่า พวกเขาเพิ่งสูญเสียลูกเรือและภารกิจที่ล้มเหลวไปต่อหน้าต่อตา และห้ามบุคคลภายนอกไม่ให้เข้ามายุ่ง ขณะกำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐาน และการสูญเสียยานครั้งนี้ทำให้สมาชิกทุกคนในห้องเศร้าสลดเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นาซาระงับการนำยานขนส่งมนุษย์ขึ้นลงอวกาศชั่วคราว โดยรอน ดิกเทคมอร์ผู้จัดการโครงการยานอวกาศของนาซาได้เปิดแถลงข่าวที่ฐานส่งจรวดนาซาณฮูสตันเท็กซัสว่าจะไม่มีการบินอีกต่อไป จนกว่าจะศึกษาจนเข้าใจว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น ซึ่งประเด็นที่ผิดพลาดที่ถูกจับตามองก็คือ ชิ้นส่วนของโฟมที่ทำหน้าที่ป้องกันถังน้ำมันชั้นนอก เกิดกระแทกเข้ากับปีกข้างซ้าย ขณะยานออกจากโลก หลังจากนั้นจากการตรวจสอบหาสาเหตุของการระเบิดครั้งนี้อย่างละเอียด พบว่าก่อนที่สัญญาณสื่อสารระหว่างยานขนส่งอวกาศ กับสถานีควบคุมภาคพื้นดินของนาซาจะตัดขาดจากกันนั้น นักบินในยานและศูนย์ควบคุม ได้รับสัญญาณเตือนเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติทางด้านซ้ายของยาน ขณะที่ยานนั้นอยู่สูง 27,135 ฟิตจากพื้นดิน และกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 12,500 ไมล์ต่อชั่วโมง หน่วยสื่อสารของศูนย์ควบคุมพยายามติดต่อนักบินเกี่ยวกับสัญญาณเตือนดังกล่าว ซึ่งปรากฏว่าสัญญาณจากนักบินก็เริ่มขาดหายไปในเวลานี้ เจ้าหน้าที่ของนาซาระบุว่าอุปกรณ์ตรวจวัดและบันทึกอุณหภูมิในระบบไฮดรอลิกหยุดทำงานเมื่อเวลา 8:53 น.โดยที่อุณหภูมิในระบบเกียร์ลงจอดเริ่มสูงขึ้น เวลา 8:58 น.อุปกรณ์ตรวจวัดและบันทึกอุณหภูมิในปีกฝั่งซ้าย ซึ่งฝังอยู่ในโครงสร้างของยาน หยุดทำงานอย่างเฉียบพลัน จากนั้นเวลา 8:59 น.อุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิและแรงดันในยางทั้งสองของเกียร์ลงจอดก็หยุดทำงานเช่นเดียวกัน ตลอดช่วงเวลานี้ยานขนส่งอวกาศลำดังกล่าวเคลื่อนที่ผ่านบรรยากาศด้วยความเร็วกว่าเสียงมากกว่า 18 เท่า และมีสัญญาณเตือนเกี่ยวกับความผิดปกติเหล่านี้ในห้องนักบินด้วย ผลที่เกิดขึ้นก็คืออุณหภูมิด้านซ้ายของยานเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ยานสูญเสียสมดุลในระบบแอโรไดนามิกจนระบบการบินอัตโนมัติสั่งให้มีการจุดจรวดเพื่อปรับวิถีของยาน แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถควบคุมได้จนนำไปสู่การระเบิดในที่สุด ซึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรงในครั้งนี้กับยานโคลัมเบีย จากการสืบสวนและวิเคราะห์ของนาซาอย่างละเอียด ได้มีการเปิดเผยภาพวิดีโอหลักฐานสำคัญเมื่อวันที่ 16 มกราคม หลังจากขึ้นบินไปเพียงแค่ 81 วินาทีจากฐานขนส่งนั้นมีชิ้นส่วนของโฟมที่เป็นฉนวนหุ้มถังเชื้อเพลิงภายนอกนั้นได้เกิดหลุดออกมาจริงปะทะเข้ากับกระเบื้องกันความร้อนที่อยู่ด้านล่างของปีกซ้ายของยานขนส่งอวกาศโคลัมเบียซึ่งก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับยานขนส่งอวกาศแอตแลนติสมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ในเคสนั้นไม่ได้เกิดความผิดปกติใดๆแก่ตัวยานซึ่งต่อมาวิศวกรของนาซาได้ออกมาให้ความเห็นสนับสนุนว่าจากการวิเคราะห์น้ำหนักของโฟมความเร็วและมุมชนที่ดูจากภาพเคลื่อนไหวแล้วเหตุการณ์นี้ไม่น่าสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ขนาดนั้นแต่หลังจากทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าชิ้นส่วนของโฟมจะทำให้ปีกของยานเสียหายชิ้นส่วนดังกล่าวก็คือ thermal tie หรือฉนวนกันความร้อนใต้ปีกซ้ายที่เกิดแผลขึ้นซึ่งแผ่นพวกนี้มีประมาณ 20,000 ชิ้นใต้ปีกทนความร้อนได้ที่ 1,650 องศาเซลเซียสหรือประมาณ 3,000 องศาฟาเรนไฮต์แต่จากอุณหภูมิความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้นขณะกระสวยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกทำให้บริเวณที่แผ่นหลุดนั้นมีแผลและได้รับความเสียหายจนเกิดความร้อนขยายตัวออกเป็นวงกว้างฉนวนกันความร้อนเริ่มหลุดออกและเมื่อไม่มีฉนวนกันความร้อนกระสวยโคลัมเบียจึงเกิดเพลิงลุกไหม้ก่อนที่เพลิงนั้นจะเผาผลาญกระสวยอวกาศและระบบเชื้อเพลิงจนเกิดระเบิดในที่สุดโดยนอกเหนือจากสาเหตุหลักยังมีสาเหตุที่อาจเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ยานมีความร้อนสูงเกินขีดจำกัดและระเบิดในที่สุดโดยรวมแล้วนั้นกระสวยอวกาศโคลัมเบียใช้ปฏิบัติภารกิจมาแล้ว 28 ครั้งรวมระยะเวลาในอวกาศ 300.47 วันโคจรรอบโลกทั้งสิ้น 4,808 รอบเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น 201,497,772 กิโลเมตรถือว่าทำหน้าที่ของมันมาได้อย่างสมบูรณ์รับใช้นาซามาอย่างยาวนานและสร้างคุณประโยชน์มหาศาลให้กับชาวโลกทางด้านภารกิจต่างๆในยุคอวกาศเฟื่องฟูและเราขอไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของนักบินอวกาศผู้กล้าหาญทั้ง 7 ชีวิตขอให้ทุกคนไปสู่สุคติด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของยานกระสวยอวกาศโคลัมเบียหรือยาน OV-102 ซึ่งหลังจากนั้น NASA ได้กำหนดให้วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นวัน NASA Day of Remembrance ซึ่งจะมีพิธีไว้อาลัยให้กับนักบินอวกาศในหลายๆเหตุการณ์รวมถึงเหตุการณ์ยานอพอลโล 1 ด้วยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของกระสวยอวกาศโคลัมเบียหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบและได้ความรู้จากคลิปนี้ไปอย่างเต็มเปี่ยมสำหรับวันนี้ช่องเราต้องขอลาไปก่อนแล้วฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับเดี๋ยวเราจะจัดให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ